สวัสดีครับผม Super Service ครับวันนี้มา service เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับของ Panasonic Panasonic รุ่นนี้นะครับ ที เอส สอง ดี แอล สาม นะครับเปิดแล้วร้อนเลย นะครับเดี๋ยวเราแกะออกมาดูก่อน อันนี้ก็คือข้างในเครื่องนะครับ หม้อต้มโลจิเลยนะ ตัวนี้เทอร์โมสตัทปกติ นะครับเปิดมาร้อนเลยเดี๋ยวเราเช็ค สองจุดนี้ก่อนแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ triac ตัวนี้นะครับ เรามาเช็คแล้วนะครับ triac ปกติที่เสียคือ volume นะ volume ช็อต volume มาเปลี่ยนนะครับ นี้เราก็เปลี่ยน volume เรียบร้อยนะเราก็ประกอบเข้าไปเดี๋ยวเราลอง test นะครับ ไฟนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราทำการ เปิดน้ำ เปิดน้ำแล้วเราก็ volume นะครับ นิดหนึ่งก่อนนะฮะ นะ เริ่มอุ่นแล้วนะฮะ ประมาณครึ่งหนึ่ง โอเคนะครับ โอเคแล้วเราก็ ประมาณ โอเคอุ่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิด ปึ๊บ แอล ซี บี ก็จะดับนะครับ เปิดน้ำ นะครับ น้ำ โอเคเรียบร้อยครับหลังจากใช้งานเสร็จก็ กดตัด ครับผมโอเคเรียบร้อยครับส่งงานได้